ทิตตุ๊สวัสดีครับ สวัสดีคุณลูกค้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านไหนนะครับผมที่กำลังมองหาสีภายในนะฮะเกรดพรีเมียมนะครับผมตัวนี้แนะนำเลยนะฮะเป็นของโจตันมาเจติกนะครับ True Beauty นะครับ ตัวนี้นะฮะด้วยสโลแกนที่ว่าสีสวยสมจริงนะครับ สัมผัสเรียบหรูหรานะฮะแล้วก็เช็ดล้างได้ง่ายกว่านะฮะด้วยคุณสมบัติพิเศษนะฮะป้องกันเชื้อรานะฮะและก็แบคทีเรียด้วยนะครับผมสีสวยดั่งใจใน 2 เที่ยวนะครับผมและที่สำคัญไร้กลิ่นฉุนนะครับผม แล้วก็ยังได้รับฉลากเขียวนะฮะจากสิงคโปร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฉลากเขียวของประเทศไทยด้วยนะครับผม Green Label Thailand นะฮะแล้วก็ มีมอกด้วยนะครับผมตัวนี้ เป็นสีทาภายในเกรดพิเศษเลยนะฮะใช้สำหรับภายในและเหมาะสำหรับ บ้านของท่านผู้ชมนะที่มีเด็กนะฮะมีเด็กหรือว่ามีคนแก่นะครับผมตัวนี้ สีสวยสมจริงเลยนะฮะมีเฉดสีให้เลือกมากกว่าหลายหมื่นเฉดสีเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสีโทนควันบุหรี่สีฟ้าสีชมพูนะครับ สีโอ้เยอะแยะเลยนะครับผม สำหรับสีที่จะมาแนะนำนะฮะวันนี้นะฮะเป็นตัวนี้เลยแหละนะครับผม แล้วก็ฝากท่านผู้ชมด้วยนะฮะลองซื้อไปลองดูนะครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผม ทาออกมาแล้วคุณจะสบายตานะฮะ แล้วก็คุ้มกับราคาที่ใช้จ่ายจริงๆนะครับผมสำหรับสีที่แนะนำนะฮะภายในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวจะมานำเกรดพิเศษมากกว่านี้ขึ้นไปอีกนะครับสำหรับคลิปนี้พบกันเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ